กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ แต่อันนี้แอดมินก็สรุปไปก่อนหน้านี้ที่ผลออกนะคะ แล้ววันนี้ก็มาสรุปกันก่อนแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ ล่าง หกหนึ่ง นะคะ มาตัวกลับพี่น้อง หกหนึ่งหนึ่งหก นะคะ ส่วนบนนะคะ ส่วนบน หกสี่ นะคะ ก็มานะคะ สี่หก พี่น้อง มาตัวกลับหมดเลยพี่น้องจ๋า ส่วน เก้าหนึ่ง นะคะ ก็เข้าเหมือนกันนะคะ เก้าหนึ่ง ดูพี่น้อง หนึ่งเก้า มาตัวกลับหมดเลยพี่น้อง แต่ก็มีตัวที่ติ๊กชอบด้วยนะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมิน ว่าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้า เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด ปี หกสิบสี่ นะคะ กระดาษพอไหมเนาะพี่น้อง ขอเป็นหน้าใหม่ดีกว่านะคะ กลัวกระดาษไม่พอพี่น้อง เอาหน้าใหม่ดีกว่า วันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางแนวทาง รัฐบาล ลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็ให้ ให้เด่นไปที่ สามเก้าสอง นะคะ ก็จะมี สามเก้าสอง นะคะ เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วค่อยจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะพี่น้อง เด่นสามก็จะมี สามหก นะคะ แล้วก็จะเป็น สามสี่ สาม หนึ่งนะคะ ส่วนเด่นเก้าก็จะมี เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า สาม นะคะ ส่วนเด่นสองก็จะมี สอง เก้า สอง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ชุดกัน ก็จะมี สี่ สอง แปด สาม หก เก้า ห้า หก แล้วก็สอง หก นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี แปด สาม เก้า สี่ สาม สี่ แล้วก็จะเป็น สอง หนึ่ง แล้วก็จะเป็น เอาสี่คู่นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ส่วนสามตัวดูก่อนว่าแอดมินจะลงไหมพี่น้อง นะคะ พี่น้องจ๋าจะได้เห็นชัดๆไปเลย สำหรับคนที่ชื่นชอบอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า